โอ้ hello ทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามฟุตบอลนะครับ เฮ้นักฟุตบอลกำลังฝึกซ้อมกีฬากันอยู่ นี่วันนี้บังเอิญครับ นี่เลย โอ้โห my god ว้าวเฮ้นี่มันอะไรกันเต็มกล่องไปหมดเลยทุกคนดูนี่สิ นี่มันเอ่อ กัปตันอเมริกามาถือปืนได้ไงวะเนี่ยดูสิ เออเอ้ยเอ้ยมันเดิน งอกแงกงอกแงกงอกแงก นี่โอ้นี่มี crocodile ด้วยทุกคน crocodile ว้าว crocodile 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 ไล่กัด กับ กัปตันอเมริกากัปตันอเมริกายิงปืนใส่แล้วโอ้โหงับปืน งับปืนเจ้ากัปตันอเมริกาแล้ว โอ้มีอะไรมั่งโอ้นี่มีช้างน้อยด้วยทุกคน โอ้ elephant ช้าง ว้าวช้างน้อย นี่ ดู โอ้ my god มีปลาด้วย โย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 เจ้าปลาน้อย นี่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 ปลาของจริงอะมันดิ้นได้ด้วยทุกคน ดูสิ โอ้มันวิ่งตาม เจ้าช้างไปแล้วนู่นน่ะ เฮ้โอ้นี่หนูแฮมสเตอร์ เจ้าหนูแฮมสเตอร์วิ่งตามไปเลย โอ้โหโอ้โหหลบทันหลบทัน นู่นไปนู่นแล้วทุกคน เฮ้ยเจ้าหนูไปไหนวะเนี่ย หนูไปหาพี่ช้างเลยไป โอ้สามตัวทุกคน กำลังวิ่งไปหากัน นี่มีคนกำลังออกกำลังกายอยู่นะ เจ้าปลาตัวนี้วิ่งดีมากเลยทุกคนดูสิ my god เย้ ไปนู่นแล้วโอ้โหล้มไปแล้ว นี่เจ้าหนูแยกทางกันแล้ว โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย